ผ้าไหมทอยกดอก ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ เกาะเชิง ดิ้นทอง มีผ้าพื้นนะครับ มีผ้าพื้น จะดูจากตรงไหน ดูจากทางข้างล่าง ตรงเชิงข้างล่างจะเห็นชายผ้าพื้นแลบออกมาให้ดู แล้วทำไมลุงชัยไม่ดึงออกมาเอาให้ดูชัดๆ กลัวจะมาบังดอกกุหลาบสวยๆ ครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาออกมา ก็ลองชมอย่างนี้ก่อน ถ้าเดี๋ยวในคลิปที่จะต้องทำอีกอย่างหนึ่ง อยู่หน้าเพจจะเห็นหมดเลยครับ ผ้าพื้นเป็นยังไงอะไรยังไง ภาพนี้ในของช็อตจะได้ 3 นาที ก็คือ 3 6 18 180 วินาที มันจำกัดนะครับ เป็นสีชมพูกะปิ นี่ชมพูกะปิ เกาะเชิง ดิ้นทอง หมายเลข J1746 J1746 เกาะเชิงดิ้นทอง ราคา 8,500 บาท ถ้าสีขาวล้วน หรือว่าสีครีมล้วน ก็แพงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าที่ทำต้องสั่งทำ อันนี้ก็สั่งทำนะครับ แต่ว่าการเก็บรักษาอะไรมันไม่ค่อยจะเปื้อนกัน ถ้าไม่แจ็คพอตจริงๆ ก็ไม่มีเปื้อนหรอกครับ เพราะต้องรักษาความสะอาดอย่างที่สุด สวยไหมครับ ลายดูชัดๆ ลายเชิงล่ะ ลุงชัย อันนี้ครับ ลายเชิง เห็นไหมครับ เห็นลายเชิงไหมครับ ดูที่จี้เข้าไปดูซิ นี่ลายเชิง ดูสิครับ มีหน้านาง มีชาย หน้านาง แต่ไม่มีชายคุย ก็วันนี้เปลี่ยนดอกไม้ใหม่ ก็เลยได้โอกาสถ่ายผืนนี้ขึ้นมา หมายเลข J14746 J1746 8,500 บาทพร้อมส่งครับ สนอกสนใจติดต่อเข้ามาครับ มีแค่ชุดเดียวนะครับ มีแค่ชุดเดียวลายนี้ ตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งนะครับ และขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับปีผ่านๆ มาจนถึงตลอดไปของการทำการค้า ท่านคุณลูกค้าที่มาพบเจอได้ติดต่อสอบถามก็ดีใจแล้วครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันอะไรนะครับ สอบถามกันดูก่อนได้ จะเอาผ้าประเภทไหนก็บอกกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ